โอ๊ยเหม็นอะ เหม็นอะไรอะออกกำลังกายไม่สดชื่นเลย กลิ่นแอร์หรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ
ปัญหากลิ่นไม่พึงประสงค์แบบนี้ แก้ไขด้วย Air Pura ค่ะ ตอนนี้นะคะเบลก็อยู่ที่ห้องฟิตเนสค่ะวันนี้ก็จะมาออกกำลังกายกับวิวดีๆมากเลยค่ะ เป็นวิวทะเลสระว่ายน้ำด้านหน้านะคะ สุดยอดไปเลยกับวิวนี้นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายแบบนี้พร้อมวิวดีๆแบบนี้ค่ะ ชอบมากเลยแต่ว่า ออกกำลังกายไปสักพักเริ่มได้กลิ่นแบบว่าเหมือนพื้นยางอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ มันเป็นกลิ่นยางๆอะค่ะ ก็สำรวจดูแล้วนะคะ น่าจะเป็นส่วนของ พื้นยางของห้องฟิตเนสค่ะที่มีกลิ่นอยู่ค่ะ กลิ่นค่อนข้างแรงมากเลยค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะ สามารถแก้ปัญหากลิ่นตัวนี้ได้ ด้วยเครื่องฟอกอากาศ Air Pura ค่ะ ตั้งอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ ตอนนี้บรรยากาศดีขึ้นมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยกลิ่นแรงมากเลยค่ะ ค่อนข้างแรงทำให้ออกกำลังกายไปแล้วหายใจไม่สะดวกเลยค่ะ แต่ว่าพอได้เครื่องฟอกอากาศ Air Pura ตัวนี้แล้วค่ะ บรรยากาศก็ดีขึ้นเป็นสีเขียวค่า PM 2.5 ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะทำให้เราออกกำลังกายไปด้วยนี่พูดไปด้วยยังไม่เหนื่อยเลยนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ ค่ะและคุณสมบัติกับของเครื่องฟอกอากาศ Air Pura ของเรานะคะ บอกเลยว่าคุณสมบัติมากมายเหลือเกินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำหนักที่เบามากๆเพียง 6.5 กิโลกรัมเท่านั้นเคลื่อนย้ายง่ายสะดวกมากๆค่ะ รวมไปถึงมีประจุลบนะคะ ช่วยในการดักจับฝุ่นละอองภายในอากาศค่ะ แล้วก็จะมีแผ่นกรองถึง 4 ชั้นด้วยกันค่ะ เรียกได้ว่ากรองทั้งเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียต่างๆในอากาศเลยละค่ะ รวมไปถึงนอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังมี UV ช่วยในการฆ่าเชื้อค่ะ แล้วก็ PM กำจัดฝุ่นละออง PM 2.5 ภายในอากาศด้วยค่ะ ใช้ได้แต่ห้อง 1-35 ตารางเมตรด้วยกันนะคะ มูลค่า 5,990 บาท เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับคุณสมบัติแบบนี้เลยค่ะกับ Air Pura ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ สุขภาพดีๆซื้อได้เองที่บ้านค่ะ กับเครื่องฟอกอากาศ Air Pura ของเรา วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ